อ่ะเป็นไงบ้างที่เห็นคือเวลามาทำ fan meet อย่างเงี้ยมันต้องเตรียมอะไรใหม่ๆมาเพื่อที่จะให้แฟนๆรู้สึกว่าเขามีความสุขว่ามันเครียดมาสำหรับเราที่ต้องคิดนะ
ไม่เครียดไม่เครียดครับผมเรารู้สึกว่าการได้มีเหมือนแบบเป็น
อืม
mini fan meeting ใช่ไหมมันก็เหมือนแบบว่าได้ฝึก skill ในตัวเราเหมือนกันนะฮะอาจจะแบบไม่เยอะมากเหมือนเท่าคอนเสิร์ตแต่ก็รู้สึกว่า enjoy แล้วก็สนุกเหมือนเป็นการแบบขอบคุณแฟนๆด้วยที่สนับสนุนทางแบรนด์แล้วก็ทางซี-นุนิวด้วยครับผม
อืม
แล้วก็มาแบบว่าจัดงานเจอแฟนแบบมี inter fan มาด้วยอะไรเงี้ยรู้สึกแบบ happy ครับผม
อืม
อืมอ่ะอย่าง
ผมก็ไม่ไม่ได้เครียดขนาดนั้นครับอืมแต่ถ้าสมมุติว่าเป็นแบบโชว์เยอะมากๆจริงๆอาจจะออกแนว่กดดันกดดันตัวเองซะมากกว่าครับแต่
ใช
อืม
ว่าวันนี้ไม่เครียดครับ
อืม
วันนี้มีแค่ความสุข happy
อืมอันนี้ก็คือเน้นเล่นมากกว่าโชว์เน้นเน้นจอย
<laughs> Enjoy ครับ
จริงๆส่วนใหญ่ก็ทุกงานน่าจะเป็นงาน
เน้นจอยครับจอยจอยไปก่อน <laughs> อยากจอยกับแฟนๆครับ
เออ อืมรู้สึกไงบ้างว่าผ่านมานานแต่แฟนคลับก็ยังมาแบบว่าทำให้โซเอาได้ตลอดเวลา
อืมก็ดีใจทุกครั้งเลยครับที่แบบแฟนๆอยากมาหาพวกเราด้วยอยากมาดูแบบอยากมาดูโชว์พวกเราแล้วก็อยากมาเล่นกิจกรรมด้วยกันด้วยอย่างวันนี้ก็มี inter fan แฟนๆชาวจีนมาแบบมาหาเยอะมากๆเลยเมื่อกี้ก็ถ่ายรูปกันไปข้างบนเวทีเรียบร้อยแล้วครับก็แต่ละคนก็คือน่ารักมากๆทุกคนก็คอย support พวกเราตั้งแต่แบบเมื่อก่อนบางคนอย่างเงี้ยครับตั้งแต่ตอนที่ประเทศ
ยังไม่
มีเริ่มเอ่อมาตรการเริ่มผ่อนคลายขึ้นแต่ละคนก็บอกว่าเนี่ยตามเรามาปีนึงแล้วนะแต่ว่ายังไม่เคยได้เจอเลยเพิ่งจะได้มาเจอเราแบบไม่นานมานี้ก็รู้สึกว่าแบบโอ้โหทั้งๆที่เขาไม่เคยเจอเราเลยแต่ว่าเขายัง
อืม
support พวกเรามาเรื่อยๆหนึ่ง่ปีอย่างเงี้ยครับก็ดีใจมากๆเลยแฟนๆ
ใช
อืมพอ
ชาวไทยก็ด้วยครับ
พอเขามาเจอเราเราเขารู้สึกไงถามเขาไหมว่าเป็นเหมือนที่อย่างที่เขาคาดคิดไว้ไหม
ยังยังไม่
<laughs> อันนี้คือดีไม่ดีฮะ
ยังยังยังไม่เคยถามครับ
<laughs> เออน่าน่าถามเหมือนกันฮะ
อุ้ยแต่ถ้าถามทุกคนบอกว่า
เฮ้ยแต่เฮียเคยคิดนะว่าเป็นไงครับตัวจริง
<laughs>
แล้วก็แบบอยู่ในใจไง
เออแล้วเขาบอกว่าไม่เห็นเหมือนในรูปเลย <laughs> จะทำไง
มาตามมาตามข้อหนึ่งซี-นุนิวไม่เห็นเหมือนในรูปเลย
แล้วถ้าเป็นถ้าเป็น
ดูดีกว่าในรูปหรือเปล่า <laughs> ไม่มาเลยโอ้ยแรงมาก
ครั้งต่อไป ไม่มาแล้ว ไม่ได้นะฮะมาก่อนฮะมาก่อน
เออแล้วถ้าเขาตอบแบบนี้นุ่นนิวตอบเป็นไงกลับไป
รับมือยังไง
ดูดีกว่าในรูปใช่ไหมครับไม่เหมือนเนี่ย
อ๋อ
<laughs> ตอบแบบนี้แต่ไม่กล้าถามครับไม่ถามดีกว่า
เออ
ยังเห็นดีแอคเลยอะ
อุ้ย
ก็ก็คือแบบช่วงนี้พวกเราก็ยังมีแบบงานอะไรให้เห็นกันตลอดเยอะ
ทุกเรียกว่าทุกวัน
ใช่
ทุกวันเลยเนาะ
มีงานทุกวัน
อืม
เรื่อยๆครับ
กลัวพี่ๆสื่อเหงาฮะ
อ่
อืม
ไม่แต่
า
ช่วง
คู่เราก็แปลกเนี่ยพอจะไปต่างประเทศก็หายไปเป็นเดือน
เออ
พอจะกลับมาก็
เออใช่ใช่
ก็อยู่
คือ
จริงๆเดี๋ยว
ถี่ยิบ
อ๋อ
มี
เลยนะ
<laughs> จริงๆเดี๋ยวเดือนหน้าหรือเดือนถัดไปมีแบบไป fan meet ต่างประเทศเยอะเหมือนกันนะครับผมใช่
อืม
อืม
เตรียมตัวยังไงบ้างก็คืออีกสองเดือนก็คือซี-นุนิวก็จะคือไม่ค่อยได้อยู่ในกรุงเทพแล้ว
อ๋อตั้งแต่ตั้งแต่เดือนหน้าแล้วครับเดือนหน้าก็เดี๋ยวมีไปที่เอ่อเกาหลีก็เพิ่ง ประกาศไปครับแล้วก็เดี๋ยวมีไปที่ฟิลิปปินส์ด้วยครับก็
ใช่
ไปหาเอ่อครั้งนี้ก็เป็นการไปฟิลิปปินส์ครั้งแรกเลยก็ไปหาแฟนๆที่นู่นครับ
อืมมันเริ่มชินกันกับการที่ไป fan meet ต่างประเทศ
จริงๆรู้สึกว่าชอบนะครับเหมือนเราได้เอ่อเปลี่ยนบรรยากาศการทำงานด้วยแล้วก็ไปหาแฟนๆที่แบบเราไม่ค่อยได้เจอพวกเขาบ่อยๆครับก็เหมือนไปแบบไปแลกเปลี่ยนความสุขกันครับ
ใช่ ไปกิน
จริงๆก็ ไปกินด้วย <laughs> ใช่ครับแต่ถ้าถามว่าชินหรือยังก็ เริ่มเริ่มจะชินกับการบินแล้วนะครับถ้าช่วงแรกๆอาจจะไม่ค่อยไม่ค่อยชินสักเท่าไหร่เพราะว่าไม่ได้ไปบ่อยขนาดนั้นครับแต่ช่วงหลังมานี้ก็รู้สึกว่าไปถี่ขึ้นเรื่อยๆเลย แต่ยังชอบอยู่ครับ
อืมอืม
เวลา เวลาเราจะไปต่างประเทศอะนอกจากแบบเตรียมโชว์ไปเนาะน่าจะต้องทำการบ้านเรื่องแบบว่ามีอาหารอะไรน่ากินอะไรอย่างนี้ด้วยหรือเปล่าคะ เห็นพี่ซีพูดทุกครั้งอะไรอย่างงี้เผื่อเตรียมแบบพาน้องไป
อ๋อ
โอ้ยอันนั้นต้องแน่นอนเลยฮะก็จริงๆ บางประเทศก็ไปหลายครั้งครับผมก็คิดเอ๊ะมีอะไรใหม่ๆน่ากินบ้างอะไรเงี้ย
อืม
ก็ต้องให้แบบว่าทางกูรูของทีมงานเราแบบช่วยหาอะไรเงี้ยครับผม
อ่าแสดงว่าทำการบ้านตรงนี้
อยากลองกินอะไรใหม่ๆแต่หนูกินทุกอย่าง
อืม
ใช่หนูกินได้ทุกอย่างอยู่แล้วครับ
กินทุกอย่างอะไรที่แบบยังกินไม่ได้แบบ มันอะไรหนูกินได้ไงอะไร
เลี้ยงง่ายถูกไหมคะ
ก็คือก็คือเป็นคนทดลองทุกอย่างเหมือนเปิดพิสดารแบบว่า
อะไรมาก็หยิบกินหมดเลยครับผม
เปิดพิสดารเลยแหละครับ
หมายถึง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 ว่าเอออันนี้อันนี้คนอื่นรู้สึกว่ามันคืออะไรแต่นุ้นนี่บอกเดี๋ยวเป็น
เปิดพิสดาร
เดี๋ยวรอให้
ตัวแทนกลุ่มให้
ลองครับอะไรที่แบบไม่เคยลองก็จะลองอย่าง
ใช่
เออมีอ่ามีอะไรบ้าง
ตอน ตอนที่ไปเซี่ยงไฮ้ครั้งล่าสุดก็ ลองกินที่เป็นซุปและเป็นปลิง
อ
โอื
ใช่ไม่เคยกินเลยไม่เคยทาน
ม้
เหมือนยาเหมือนยาเนาะมันเป็นเหมือนเหมือนยา
เลยครับแต่ว่า อืมแต่วันนั้นก็ลองทานดูครับ
อืมก็คือกินคนเดียวทั้งโต๊ะคนอื่น
คนอื่นไม่ทานเลยครับผมลอง
อ้าว
สมมติถ้า
กิน
สมมติถ้ามีสิบอย่างหนูก็กินสิบอย่างถ้ามียี่สิบอย่างหนูก็จะกินยี่สิบอย่าง
โอ
ใช่ลอง้ไว้ก่อนครับ
ใช่หนูจะลองทุกอย่างที่แบบว่าอยากรู้ว่ารสชาติเป็นยังไงเนี่ย
อ่า
เออ
อืม
แล้วก็จะกินจบคนสุดท้ายตลอด
ทุกทุกมื้อครับ
แล้วหนูก็จะบอกว่าเกรงใจทุกคนจังเลยที่มา
ทุกคนก็นั่งรอกันแบบ
นั่งรอทุกคนก็จะนั่งเมาส์กันอะไรเงี้ย
ทุกมื้อ
เกรงใจ
หนู
ผมก็อยู่
จริงหรือเปล่า
ก็จะแบบ
แต่ก็คือกินอยู่กินเสร็จแล้วถึงเกรงใจ
แต่ก็กินนะครับ
กินเสร็จแล้วรู้สึกว่าเออ
ใช่แล้วแต่ก็แต่ก็กินอยู่
แต่ก็ยังกินไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะอิ่ม
เออ ก็สั่งมาแล้วว่าเนอะ ต้องกินให้หมด
เสียดายด้วยเขาอยากกินให้หมด
ไม่ถ้าอยากกินก็กินไป
เออแต่เราไม่อ้วนเลยเนอะ
ก็
หนูยังเด็กแหละอันเนี้ยอิจฉา
เวลากลับมา เอ้า
ดูพี่ซีพูด
ทำไมเล่นตัวเอง
พี่ซี
น่า
ล่ะ
ตัดพ้อเหรอ
เศร้าดูน่า
พูด
เออ
เศร้านะ
ตัดพอ
ตัดพ้อเหรอ
มันคือเรื่องจริงครับพี่ตั้งแต่ยิ้มแปดมาก็นั่นแหละ
หยุดตรงนั้นไปเลย
เออ
เออเหมือนแบบว่ามันย่อยยากพอรู้สึกว่ากินทีไรท้องอืด
เออ
ใช่แล้วก็โชว์พุงป่องหนูไปทีนี่เฮียพุงเฮีย
อืม
เออแต่รูปที่พี่ซีลงทุกคนก็รู้สึกว่าแน่นอน
ผมเก่งพี่จริง
เออ
มีเหรอคะนุนิวพี่ซีมีเหรอคะพุง
อะไรนะครับ
เกรงบ้าง
มีพุงเหรอ
เฮียมีไหมเฮียมีพุงเหรอ
ก็ ถ้าเบ่งก็
แล้ว
ก็เป็น
<laughs> ก็จะมีครับ
พี่ไม่ค่อยอยากเชื่อเลยอ่ะหนู
อืม จริงๆพี่ซีพี่ซีกดพี่ซีกดพี่ซีกดดันไหมกับการที่แบบว่าหลายคนคาดหวังว่าพี่ซีก็จะต้องเป็นซีพฤกษ์ที่เคยเห็นมา
ไม่หนูอยู่ตรงนั้นเนี่ย สับแนวอะไรเนี่ย
กับภาพลักษณ์ที่เคยเป็นมา
เดี๋ยวมันจะกลับมาครับผมถามว่ากดดันไหม
อืม
ไม่ขนาดนั้นเพราะว่ามันเป็นช่วงที่แบบว่าเออเราอยากกินอย่างเงี้ย
จอยๆไป
เออจอยๆคือแบบถ้าเราไม่กินมันก็แบบไม่มีแรงอะไรเงี้ยครับผม
เออ
อยู่หรือหรือช่วงไหนที่อยากรู้สึกฟิตหรือว่าอยากแบบว่าต้องใช้หุ่นอะไรเงี้ยก็อยากฟิตหรือมีเวลาก็อยากฟิตอยู่แล้วครับผม
อ่ะแล้วเมื่อกี้บอกที่มันจะกลับมามันจะกลับมาเพราะอะไรมีงานหรือว่ามี
กลับมาเพราะว่า มีเวลาครับ <laughs> มีเวลาเล่น
อ่า
ใช่งานด้วยงานด้วยงานด้วยครับผม
เออ เออแล้วอย่างนี้นิวถึงเวลาที่ต้องมีบ้างหรือยังหรือว่าปล่อยจอยไปก่อน
อืม
มีแฟนคลับทำรูปหนูเป็นซิกแพคอะก็ไม่ชินนะ
โอ้ย
แล้วหนูเปิดมาให้ดูแบบหนู
เคยเห็นอยู่นะครับเป็นแบบ
ถ้าหนูมีซิกแพคจะเป็นแบบนี้เหรอเนี่ยเนี่ยเฮียดู
อืมเป็นหน้าเป็นหน้าหนูแล้วก็เห็นเป็นเป็นแบบตัดต่อหนูเป็นแบบมีซิกแพคโอ้โหไม่ชิน
แล้วแบบคิดในใจ หน้า ไม่ชินเลย
<laughs> ไม่ชินเลยอะแต่ว่าแต่ว่า
นี่เลยก็บอก
ดูดีอยู่นะครับ
เออดูดีแต่เลยบอกไปว่าขอมีแค่นิดนึงอันนั้นมันชัดเกินไป
อยากอยากมีบ้างนะ เออแต่ถ้าชัดไปอาจจะไม่อาจจะไม่ค่อยเข้ากับหนูเท่าไหร่
ใช่
เออจริงๆนุ้นนิวมีภาพนั้นคิดในหัวมาพอสิพอเขาทำรูปมาให้แล้วเราจะมีภาพนั้นในหัวปะ
มีอยู่ครับ แต่ว่าทำไม่ได้ครับ
ก็คือ
<laughs> มีอยู่แล้วไม่ได้
แต่แต่อยากแต่อยากอยากพยายามเหมือนกันครับใช่เดี๋ยวอีกถ้าเกิดว่าช่วงนี้ก็ทำงานเรื่อยๆใช่ไหมครับถ้าเกิดว่ามีเวลามากขึ้นก็จะไปออกเหมือนกันครับอยากวิ่งแล้วไม่ได้วิ่งนานมากเลย
อ่ะพี่สี่เขาถามเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
ครับ
กับเรื่องที่เอารูปเราไปอยู่ในซีรีส์เรื่องหนึ่งจนหลายคนก็รู้สึกว่าเกิดดราม่ากันว่ามันไม่เหมาะสมตรงนี้เห็นว่าเราไปคอมเมนต์พี่ออฟด้วยตรงนี้เรารู้สึกยังไงบ้างด้วยความที่เป็นรูปเราคู่กัน
อืม จริงๆก็ไม่ได้คิดมากขนาดนั้นครับเพราะว่าคิดว่าจะเป็นเอ่อเรื่องที่สื่อสารกันอ่าฝั่งเรากับฝั่งนู้นไม่เอ่อสื่อสารกันไม่ได้แบบไม่ใช่ครับไม่ค่อย
ละเอียด
ใช่ไม่ละเอียด
ละเอียด ไม่ไม่ครบถ้วนดีกว่าครับใช่แต่ว่าทางทางฝ่ายนู้นก็มีทักมาเอ่อขอโทษผมเหมือนกันครับที่แบบว่า สื่อสารไม่ครบถ้วนแล้วก็ทำให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นแต่จริงๆผมก็ไม่ได้คิดมากอะไรครับใช่ไม่ได้คิดมากเท่านั้นไม่ได้คิดมากอะไรขนาดนั้น
ใช่เพราะว่าทางทีมของเขาเราก็รู้จักกันอยู่แล้วครับผมก็ตอนนี้ก็คุยกันจบแล้วโอเคแล้วครับผม
อืม
อืมอย่างหลายคนมองว่ายืมรูปเราไปแต่นึกว่าเอาไปทำอย่างอื่นแต่อยู่ดีก็คือด้วย dialogue บทมันค่อนข้างที่จะชี้นำตรงเนี้ยหลายคนก็รู้สึกว่าแฟนๆก็เป็นห่วงเรามากเรารู้สึกไงบ้างกลัวกระทบจิตใจเรา
โอ้ยอันนี้ต้องแบบขอบคุณแฟนๆมากที่แบบเป็นห่วงพวกเราครับผมใช่ครับผมก็
อืม
น่ารักเป็นแบบเป็นห่วงแบบความรู้สึกกระทบจิตใจเราอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้เราโอเคทั้งสองโอเคครับผมก็คุยเคลียร์กันแบบเรียบร้อยแล้วครับผม
อืมอย่างนุ้นนิวนี่คือเขาทักมาส่วนตัวหรือว่ายังไง
ใช่
อ๋อใช่ครับทั้งหมดส่วนส่วนตัวเพราะว่าผมรู้จัก รู้จักกับพี่ฝ่ายนู้นอยู่แล้วครับรู้จักกันตั้งแต่เอ่อก่อนที่จะมาอยู่ดูมันดิด้วยครับใช่ก็สนิทกันอยู่แล้วเลยแบบไม่ได้รู้สึกว่าคิดมากอะไรขนาดนั้นครับเพราะว่าพี่เขาก็รู้ว่าฝ่ายรู้ว่าเขาไม่ได้มีเจตนาไม่ดีหรอกครับแค่เป็นการสื่อสารกันไม่ครบถ้วนเฉยๆครับ
อืม อืมหลังจากนี้ได้คุยกับพี่ออฟไหมว่าถ้าคนอื่นจะยืมรูปเราสองคนไปประกอบนู่นนี่นั่นหรืออะไรเงี้ยมันจะต้องมีมาตรการอะไรยังไงบ้าง
อืมจริงๆก็คุยกันให้แบบว่าละเอียดแหละเนาะเป็นแบบกิจจลักษณะคุยกับพี่ออฟอยู่เหมือนกันครับผม
อืม
อืมเราเครียดไหม
เครียดไหมล่ะครับไม่เครียดครับ
ไม่เครียดไม่เครียด
อืม
ใช่ไม่เครียดครับจริงๆรู้สึกว่าการที่เอ่มมีซีรีส์พูดถึงพูดถึงพวกเราจริงๆก็น่าจะเป็นเป็นเรื่องเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับใช่
อืม
ใช่ครับแต่ว่าหลังจากนี้ก็น่าจะต้อง
ไม่มีแล้ว
เออไม่ใช่
<laughs>
นะ <laughs> ต้องแบบคุยกันให้ให้เอ่อ
ชัดเจนมากกว่าเดิม
ใช่ครับชัดเจนหรือว่าเคลียร์กว่านี้ครับ
ใช่ชัดเจน
อืมอยากจะบอกฝากแฟนคลับยังไงบ้างเพราะหลายคนรู้สึกว่าเขาอยากจะออกมาปกป้องเรามากเลยเพราะว่าการทำอย่างนี้มันรู้สึกว่าทำให้ด้อมเขาหรือทำให้เมนเขาแบบว่าเสื่อมเสียอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืมก็อยากจะขอบคุณทุกคนแหละครับที่เป็นห่วงเป็นห่วงหนูกับเฮียครับใช่แต่ว่าตอนนี้หนูกับเฮียโอเคแล้วครับ
ใช่ครับผม
ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะ
อืม
อืม
พี่ออฟโอเคแล้วเนอะ
โอ้พี่ออฟเป็นจะเป็นเขาเรียกว่าด่าหน้าของทุกคนจริงๆก็อยากให้เป็นห่วงความรู้สึกคนเบื้องหลังเนาะ
ใช่ เออเออเออ
ใช่เพราะว่าแต่ละอย่างมันก็คงมีเล็กๆไม่เสร็จหาพี่ออฟหลายหลายอย่างก็ฝากห่วงความรู้สึกพี่ออฟด้วยครับผมก็
เออ
ไม่อยากให้แบบว่าไปตัดสินใจเลยว่าเออมันเป็นอย่างนี้นะมันเป็นอย่างนู้นอย่างนี้นะใช่แต่เชื่อว่าทั้งสองฝ่ายไม่ได้มีแบบเจตนาที่ไม่ดีต่อกันเขาไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดีต่อกันเลย
ก็คือเมนได้แต่เบาๆหน่อย
<laughs> เป็นได้แต่เบาๆหน่อยน่ารัก
<laughs> โอเคครับขอบคุณครับ
โอเค ขอบคุณซี-นุนิวครับ
อ่า คุณค่ะคุณค่ะ
ขึ้นไปยืนบนไหม
พี่ซีพี่ซีแฟนๆฝากมาบอกว่าคือแบบว่าร้องเพลงป่ลื้มแฟนๆเขาปลื้ม
ใช
ขึ้นไปถ่ายรูปข้างบนนะ
โอ้โหก็ฝึกเยอะพอสมควรเหมือนกันครับผมเพราะว่าต้องให้สมกับ
ได้ไหม
รายการแล้วก็สมกับกิเลนสู้กิเลน
ไม่เกี่ยวกับหนูเลย
แล้วหนูปลื้มไหมคะ
ปลื้มครับปลื้มอยู่แล
เฮ้ยแต่
เป็นยัง
้ว
หนูชมหนูชมตั้งแต่แบบ
ไงบ้าง
ผ่านไหมหนูให้กี่คะแนนจ๊ะ
ตอนแรกๆแบบพอ
ผ่านเลยครับเอาไปเลย
ผ่านไปเลย
ไม่แบบว่า
<laughs>
ผ่านเอาคะแนนเต็มไปเลยครับเพราะว่าแบบวันนั้นก็ดูนั่งดูด้วยกันอยู่กับเฮียครับรู้สึกว่าเพราะ
อ่า
มันก็ยังชมเฮียเลยครับว่าอุ๊ยเพราะมากเฮียร้องเพลงนี้เพราะมากเลยจริงๆเฮียแบบร้องเพลงเพราะขึ้นทุกวันทุกวันเลย
อืม
เพราะว่าอะไรคะมีโค้ชดีหรือเปล่าหรือไง
ชอบ ผมไม่ได้โค้ชอะไรเลยครับ
เออ
เอา
เออ
เฮียพัฒนาขึ้นเฮียแบบ
อยู่ที่ <laughs> อยู่ที่เสียงวันนั้นจะเปิดหรือปิด <laughs> เสียงชอบขึ้นจมูก
ก็
อาแต่แฟนๆชอบนะแฟนๆฝากมาบอกว่าคือแบบว่าร้องเพลงดีมาก
เฮ้ยต้องขอบคุณแฟนๆมากไม่คิดเหมือนกันว่าทวิตกันเยอะมากแบบทวิตกันแบบข้ามวันอะไรอย่างเงี้ยครับผมรู้สึกดีใจมากๆที่ทุกคนให้กำลังใจมากๆเพราะเรารู้สึกว่าจากเมื่อก่อนที่ลองเพียนเงี้ยเราก็อยากลองฝึกพัฒนาแล้วเป็นเวทีที่แบบเปิดโอกาสให้แบบกดดันนะตอนแรกเพราะเป็นรายการที่แบบโอ้โหแต่ครั้งแรกๆมันจะเป็นพวกศิลปินอะไรเงี้ยเราก็แบบเออทำกันบ้านก็อยากให้มันออกมาดีที่สุดครับผม
จะมีสักสิ่งหนึ่งซิงเกิลหรืออะไรอย่างงี้ไหมเฮียที่ชื่อไหมครับหรือว่าต้อง
นี่ต่อจากหนูเดี๋ยวรอของหนูผ่านไปก่อน
อ๋อ
ใช
อืมเฮียมีอ่ ยู่แล้วครับ
โอเค
โอเคขอบคุณครับ